อหิงสกสูตร ครั้งนั้นแล อหิงสกะภารทวาชพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อการสนทนาปราศัยพอให้ระลึกถึงกันผ่านไปแล้ว จึงนั่งณที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นนั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์ชื่อว่าอหิงสกะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์ชื่อว่าอหิงสกะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้าท่านมีชื่อว่าอหิงสกะ ท่านก็ไม่ควรเบียดเบียนสัตว์อื่น ผู้ใดไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น ด้วยกาย วาจาและใจ ผู้นั้นจึงจะชื่อว่า อหิงสกะโดยแท้ เพราะการไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นนั่นเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว อหิงสกะภารทวาชพราหมณ์ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระดำรัสของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระดำรัสของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยาย เปรียบเสมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปไว้ในที่มืดด้วยคิดว่า คนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ฉะนั้น ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญพร้อมทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระโคดมผู้เจริญเถิด อหิงสกะภารทวาชพราหมณ์ ครั้นได้บรรพชาได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ไม่นานหลบไปอยู่ที่สงัดแต่ผู้เดียว ไม่ประมาทมีความเพียร มีจิตมุ่งต่อพระนิพพาน ไม่นานนักก็กระทำให้แจ้งซึ่งคุณอันวิเศษอันยอดเยี่ยมเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบมีความต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันนี้ บรรลุได้ ทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้ว ปรมาจารย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ก็แหละ ท่านอหิงสกะภารทวาชะ ได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังนี้แล